อาจารย์นั่นคือเราเข้าสู่โครงการกรรมฐานกลางกรุงนะคะก็สนุกสนานค่ะอาจารย์ได้ความรู้ได้ปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากกลับบ้านกันเลย รู้สึกว่าแต่ละคนก็ยืน <laughs> ยืนรออาจารย์
ครับ
สนุกสนานอาจารย์อยากให้อาจารย์พูดถึงโครงการกรรมฐานกลางกรุงนิดนึงนี่เรามาสดๆในรายการกันค่ะเชิญอาจารย์เลยค่ะ
ก็เป็นเป็นโครงการที่ที่ทำมานานนะมานานเป็นสิบปีเดือนละครั้งแล้วก็หยุดไปช่วงโควิดแล้วก็มาได้สถานที่บริษัท
ค่ะ
ที เอส อาร์ แจ้งวัฒนาที่ทุกคนไปเมื่ออาทิตย์ที่สิบเก้ามันเป็นครั้งแรกของปีหกแปด
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวครั้งที่สองก็จะเป็นช่วงเดือนมีนานะครับคือเดือนหน้านะครับจากกุมภานี่ไม่มีเพราะว่ามันมีอ่าเรียกว่าภารกิจหรือว่าหน้าที่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไม่ทันก็ต้องเป็นกุมภา ก็อย่างที่ชัดเจนคือชื่อกรรมฐานก็จะเน้นเรื่องของการนั่งกรรมฐานแล้วก็คือเน้นเรื่องของอานาปานสติคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนาการเดินการการแบบว่าพิจารณานะครับแบบวิปัสสนา แล้วก็เป็นสมถะนะฮะเป็นสมาธิแบบอานาปานสติ นั่นคือหัวใจหลักก่อนเลย
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นแล้วก็คือว่าดีเทลของมันเนี่ยก็คือการพูดคุยให้ถามตอบเกี่ยวกับการปฏิบัติหรือถามตอบเกี่ยวกับการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงเรื่องกรรมต่างๆแล้วก็จะมีการเปิดกรรมเรียกว่าเป็น เป็นธรรมทานเป็นเป็นเหตุและปัจจัยตามตามสิ่งที่ผมเห็นเท่านั้นต้องบอกว่าตรงเล็บหนึ่งว่าเท่านั้นเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องบอกทั้งหมดทุกคน
ค่ะ
เราจะดูตามเหตุตามหลักว่าเราเห็นอะไรสมควรแก่ธรรมที่จะบอกเรื่องกรรมเราก็จะหยิบยกไอ้สิ่งที่เราเห็นมาพูดนะแล้วก็จะมีเรียกว่าอาหารการกินไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะนะครับนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือโครงการกลางกรุงที่จัดมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ค่ะ นะคะก็ในครั้งถัดไปครั้งที่สองของในรอบที่เราหยุดไปนานก็จะมีขึ้นในเดือนมีนาคมถูกต้องไหมคะแต่วันที่เดี๋ยวรออาจารย์สรุปอีกทีหนึ่งนะคะก็
ใช่ครับ เดี๋ยวจะบอกอีกน่าจะเป็นช่วงกลางๆเดือนหรือปลายเดือนดูครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยนะคะติดตามในเพจของอาจารย์หมิงนะคะหรือติดตามผ่านรายการบ้านโหราศาสตร์ของเราก็ได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางในการติดตามอาจารย์ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามากันแล้วเพื่อที่จะได้รู้ว่าอาจารย์มีกิจกรรมอะไรบ้างมีทริปทัวร์ ไปทำบุญที่ใดบ้างเป็นสะพานบุญให้กับเรื่องอะไรบ้างต่างๆนานาที่หลายๆท่านก็จะทราบดีกันอยู่แล้วนะคะอันนี้เบอร์โทรของอาจารย์ค่ะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลนัดเปิดกรรมส่วนตัวหรือติดตามในโครงการกรรมฐานกลางกรุงหรือทริปในการแก้ปีชงเสริมดวงเสริมมงคลให้กับตัวเราหรือ เกี่ยวเรื่องฮวงจุ้ยนะคะอาจารย์ดูแลให้ทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาด้านการใช้ชีวิตให้ด้วยค่ะสองหมายเลขนี้ค่ะศูนย์ เก้า หก สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้าและ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด นะคะแอดไลน์อาจารย์มีแอดนำหน้า เอ็ม ไอ เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า นะคะติดตามได้ในเพจของอาจารย์หมิงคนเปิดกรรมเขียนติดกันแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ตามหน้าจอนี้เลยค่ะ